ใคร23ธนงคงควรรอคอควรธนง คงควรคอยโอ้โหชื่อ อ่ะขอดูหน่อยว่าวันนี้ใครจะเอาน้องเนโกะเหมียวลงบ้าง ขอดู สไตล์น้อง เนโกะเมียวเมียว ผู้หญิงเล่น นักแข่งใหม่ทีม EXP จะเป็นผู้หญิงครับ โอ้โหโดนระเบิดอ้าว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  อ้าวธนงคนคุณครัวควยไม่ใช่ ปึ๊บยังไงยังไง พันยาก่อนไม่รีบ ม้วนม้วนหลบม้วนหลบ อุ้ยติดติด ติด ระเบิดเยอะจริงอ๋อปาระเบิดยังไงให้มันโดนตัวเองอย่างนั้น มีหลบโอ้ยตั้งให้ว่าปิดเฉียง อาจจะได้มีพื้นที่เล่นด้านขวา เข้าหัวเอาว่ะ ธนงคงควรคอย ลงนรกเอาเวจีไปแล้วหนึ่งวิน โดเนทเท่าไหร่หนึ่งไม่มีโดเนทแล้วเข้าห้องนะ แค่เข้าได้แค่วงล้อศักดิ์สิทธิ์ อย่างเดียวเท่านั้นดูเขาเล่น กำระเบิดก็โดนทัศยะเล่นระยะประชิดเลยสิโอ้โห เอาโดนตัวเองก็ปาระเบิดโดนตัวเองทำไม ธนง กวน คอย มา ลองวินสองวิน เอา2 บวก 2มาหน่อยเฮ้ย คือถ้าใครชนะคนนี้ได้ก็พี่ก็ไม่เอาเข้าทีมแค่นั้นนะ <laughs> อันนี้ test น้องอยู่ test น้องอยู่ เราก็ไปเดากันนะว่าเป็นใคร คนในลีกนี่แหละ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันพูดไม่ได้ เซนส์ในการดูเด็กอะ มันจะมีความมั่นใจอย่างเดียวเนี่ยโอ้พี่เคยพูดแล้วพี่มั่นใจคอยแบบจับตาดูเด็กคนนี้ไว้ดีๆอ่ะ แล้วแม่งก็เป็นจริงๆสายฟ้าก็อีกคนหนึ่ง สายฟ้าก็อีกคนหนึ่งนะพี่ก็มั่นใจมากเลยนะใส่ถุงนิ้วผ้าใยเงินพับข้อขึ้นแบบนี้นะครับจะลากหัวง่ายฮะมันจะแน่นมันจะรัดข้อมือได้ดีนะครับใครที่เล่นแบบหน้าจอลื่นๆได้หรือเล่นปรับ DPI สูงๆ500 600 700 800เหมาะมากครับสำหรับผ้าใยเงินตัวนี้นะครับ
ถ้าหากสนใจถุงนิ้วนะครับก็คลิกที่ลิงก์ Shopee ใต้คลิปได้เลยนะครับ คู่หนึ่งใช้ได้ 4-5 เดือนเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
แล้วก็น้องคนเนี้ย พี่ก็ รู้สึก มีความมั่นใจว่า น้องมันจะทำได้ เลโกะคือใคร 70% ที่มีโอกาสที่จะ เข้าร่วมทีม ที่จะไปเล่นกับสายฟ้ากับดิว เราก็ดูสไตล์การเล่นเอาแต่วันนี้น้องปลอมตัวมา น้องยืมไอดีเพื่อนมา ไวเปอร์ไม่ได้อยู่กับพี่แล้วไวเปอร์ กำลัง ย้ายทีม มีทีมสนใจอยู่นี่ พี่กำลังดูการเล่นของน้องคนนี้อยู่ เป็น ตัวหน้า เป็นตัวหน้าแบบสายล้วงเลย ล้วงหมดจับหมดคำหมด ตัวนี้เลย เรียบร้อยอย่างนี้ 4-0 อ่ะ เราจะไปไวเลยนะ บอกอายุได้ไหม อายุน้อยอายุน้อย หมุนต่อ ปึ๊บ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 10 8 9 10บาวลีเหรอ อ่ะ โอเคบาวลีคนที่เหลือออกให้พี่หน่อยแล้วใครดูอยู่นี่จะรู้เป็นคนแรกๆเลยนะ รู้สเต็ปแล้วกันแต่ว่าชื่อยังอาจจะบอกไม่ได้ โอ้โห อย่างคม น้องคนนี้จะไปเล่นคู่หน้ากับสายฟ้านะแล้วก็ ตัวหน้าสุดเลย ตัวจี๊ดเลยตัวเนี้ย ต้องตึงกว่าสายฟ้าอยู่แล้วถ้าเล่นหน้าสุดเนี่ย น้องเคยได้แชมป์มาแล้ว พูดแค่นี้แล้วกัน ไม่ ใบทีมที่อยู่นะไม่บอกไม่บอกไม่บอก ได้แชมป์อะไรพี่อ๋อแชมป์ห้องซ้อมครับ <laughs> ยิงไกลได้ระยะประชิดได้ หน้าตาหล่อๆด้วย ปึ๊บปึ๊บ หลอกล่อกระโดดหลอกล่ออ่ะขอจับน้องดูเป็นพิเศษแล้วกัน ปึ๊บ ดูความรวดเร็ว คือกล้าเล่นกล้าล้วงพี่ต้องการ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรง นี่หูดีด้วยเห็นไหมหูดีด้วยสัมผัสที่7อย่านะหัวแตกเด้อ บาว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  โถก้อนยิงหัว แม่ ไปยิงหัวตึงกว่าสายฟ้าเอามาโถก้อนอ่ะ 4-1 ต้องออกนะพี่เฮ้ย 4-0 อยู่แล้วมันจะ 4-1 ยังไง ก็คืออ่ะพี่ความรู้สึกเดียวเหมือนเจอกับ น้องดิวเลยเจอน้องคนนี้แต่ว่าน้องคนนี้พี่ติดต่อทาบทามไปนะบ่อยละแต่ว่าไม่ได้ติดต่อน้องโดยตรงเพราะว่า น้องมีสังกัดอยู่ตอนนั้น ต้องคุยสังกัด แล้วสังกัดเขาเหมือนเขาจะไม่ปล่อยช่วงนั้นแต่อยู่ที่เหลืออยู่ที่ตัวน้องละว่า เต็มที่กับตรงนี้มากแค่ไหน ทักษะฝีมืออะไรดีอยู่แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยม้วนม้วนม้วนตึงๆ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันต้องค้ำนานๆหน่อย ค้ำนานๆหน่อย อย่าตายง่ายอย่าตายง่ายอย่าวัดสุด เอา โอ้ยใบด้วยบันเทิงละถอยก่อนสวยดี จับจังหวะเกมให้มันได้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย มาดีวันออนวัน ต้องไม่แพ้ เอาวะ บาวลีเกือบแล้วบาวลี ไม่มีลำเอียง <laughs> ไม่ลำเอียงอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ไม่ได้บอกน้องว่าถ้า 4-0 ว่าถ้าไม่ได้ 4-0 เนี่ยมันคือไม่ได้อยู่ต่อนะ อย่านะบาวลีอย่าโผล่หัวแตกเด้อ บาวลี เคาะเจ็บขนาดนี้โอ้โหไอวอลอย่างไวปึ๊บ มันต้องปิดมันต้องรวดเร็วอย่างนี้ดิรัชเชอร์ที่แท้จริงเคาะเจ็บปุ๊บเล่นเลย4-0 2 วินโอ้ยคนดูที่ไหนจะมาตบเด็กคนนี้มันได้ 9ไลท์สเต็ป ที่เหลือออกห้องให้พี่หน่อย ไลท์สเต็ปอยู่ต่อ คนนี้คือใครนี่คือ น้องคนนี้จะเข้ามาอยู่ ในทีม เร็วๆนี้ อันนี้พี่เอามา test step โอ้ย มันเล่นง่ายๆอย่างนี้ พี่ชอบคนที่ใช้จังหวะฉาบฉวยดีๆแล้วเอาตัวรอดเก่ง คนนี้ไปเก็บมาจากไหน โอ้ยน้องคนนี้เขามีประสบการณ์เยอะอยู่แล้ว อดีตแชมป์ ยังมีคนนึงเอาพูดตรงๆว่าตอนนี้พี่ drop สต็อปแล้วก็คาราเมลใช่งั้นเสริม2คน แต่ว่าเป็นคนที่พี่เตรียมไว้อยู่ละอันนี้ ไว้ขอบคุณมากครับ
640429607
ขอบคุณ donate นะครับผมเดี๋ยวพี่เพิ่มให้นะ โอ้ยมันมือมันต้องไวอย่างนี้ กระโดดพึบ <laughs> ท่ามันเท่เนาะ มันต้องไวอย่างนี้สวย อย่าเปิดช่องว่างให้เขาได้เล่น ได้สวนเรา ม้วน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  ม้วนเล่นง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องยิงเท่อะไรวะยิงตายเอาตายอย่างเดียวส่งไปลงนรกให้หมด <laughs> ฟังไม่ทันย้อนดูเอานะครับผม อ๋อ มือไวจัดแม้ว่าจะกระโดดพลาดนิดนึง อย่าปล่อยให้เขาสวนได้น้อง เอ้ยดูหูมันต้องอย่างนี้ ระวังระวัง หลบหลบแล้วขย้ำสวย 3-0 มันช็อตจะตายหลายทีแต่ไม่ตายนะ คือถ้าเอาตัวรอดเก่งๆแบบนี้นะโอ้ยสบายละอันนี้ พี่ดิวสบายละอันเนี้ย จังหวะจะตายหลายช็อตแล้วนะ ใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่กลัวน้องมันตายเดี๋ยวน้องมันตายแล้วเสียฟอร์มที่คุยโม้ไว้ <laughs> เฮ้ยแต่รู้สึกว่ามีความมั่นใจกับเด็กคนนี้จริงๆ ถ้าน้องมันไม่เล่น Valorant เยอะเกินไปนะ <laughs> เฮ้ยเอาพูด Valorant ไม่ได้เลย จะพังเอา โอ้โห 3-1 ขอเจ็บขอเจ็บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ต้องโดนเยอะนะวันนี้นะมันคนเดียวนะ
ทำไงให้ได้เล่นครับพี่
โอ้โหทำต้องพกดวงมาเยอะเลย มาอุ้ยโอ้โหมีติดแต่ยังมือไว ประสบการณ์สูงแล้วเข้ามาเปลี่ยนปืนบางทีกำระเบิดอยู่เปลี่ยนเป็นปืนเฉยม้วน ยังไง โอ้โหตั้งให้บอกไวจัดโอ้ยอย่างชอบเลย xpension ปาระเบิด เข้าไปแล้วยังไงอุ้ยหลบมีหลบมีหลบ มีหลบตั้งให้บอก แล้ว มันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลื้อยเป็นงูอย่างนี้ดิ อย่ายืนนิ่ง ไม่งั้นโดนกระโถน